ว่ามันนุ่มมากนุ่มขึ้นเยอะมาก
เมื่อกี้ที่ออยมาร์กอ่ะ อันเนี้ยไม่ได้ใส่ตู้เย็นมาก่อนนะ ก็คือมันอยู่ข้างนอก
โอ้เย็นเย็น
แต่พอแตะหน้าปุ๊บเย็นรู้สึกดีเลย
เย็นเย็นจริงๆ เย็นจริงๆไม่โกหก
เดี๋ยวมาหาป้าเอ็มเติมน้ำมันนะเติมน้ำมันให้ป้าเอ็มนะ
ไม่โกหกแบบพิธีเสียงพิธี
เซต2วอลเลย์ตอนนี้ทางนี้ดูทั้งไลฟ์แฝดและวอลเลย์บอลเลยค่ะ
เอาบอก
คุณนิตยา
ช่วยพ่อพ่อหน่อยค่ะแฟนค่ะ
มันเลือกใครไม่ได้เลย
ช่วยซื้อให้พ่อพ่อหน่อยค่ะปีหน้าเขาได้ต่อสัญญาพ่อพ่อ อยากพ่อพ่อไม่ต้องพูดเดี๋ยวป้าเอ็มพูดเอง
เออ
อื
แต่ใช้ดีจริงๆที่อื่นไม่มีแบบนี้
ม
น่านี่โหขนาดอัญญายังมาช่วยพ่อขายเลย
นะ ใช่เอาไหมลูกอันนี้อ่ะเอาอันนี้ค่ะอัญญาค่ะขอมีไหม
Heavy heavy เหรอ heavy
อย่า จ้างพ่อคนเดียวโหลูกมาช่วยกัน
ได้ทั้งบ้าน อ่ะอีกหน่อยเขาก็จ้างแต่พ่อทำยังไงอ่ะป้าเอ็ม
ฮะ ทำไมนะ
จ้างพ่อได้ทั้งบ้านเลยว่ะ
เดี๋ยวบอกคุณลูกค้าให้ว่าสัญญาเพิ่มราคาปีหน้า
จ้างพ่อลูกมาช่วยดูดีเถอะนะนี
โอ้โอ้โอ้พูดยัง
ปีห่น้าเพิ่มค่าตัวนะคะ
อันไหนยังไงคะ
ดีมากเลยค่ะ
ฝากบอกทางนี้เลย
ยังไงคะ
คิมโลลี่ค่ะนี่
นี่
โอ้จะมาทาพี่ให้
เหมือนทำอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เต้นแบบว่ารีประกอบเพลง
อ๋อ นะ
ค่ะ
อ๋อเขากำลัง
ค่ะ
present ผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวไป
อ๋อ present ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ร้องเพลงให้หลานเขาเต้นสิ เอ๊ะเตยลำลำสิธรรมดาอัญญาก็ลำนะ
ซอซวงเห็นไหมคะหลาน present ผลิตภัณฑ์อยู่
อัญญาอัญญา
อย่าเข้าปากอย่าเข้าปาก้
โอ
ไหนลูก
อันนี้ไม่ได้ไว้กินลูกเอาไว้ทานนะคะ อัญญาอัญยัง
นี่ก็จะกิน
อ่ะเอาไปค่ะเอาค่ะเอาดูเสื้อผ้าเสื้อผ้า
เดี๋ยวมันทิ่มหน้ามันแหลมมันแหลมมันแหลม
มันแหลมแล้ว
อามาปะปะ
เอามาเดี๋ยวมันแหลม
อาปะปะ
อ่ะลำโชว์ดีกว่าลำโชว์ลูก
อันนี้กล่อง
ลำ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 
กล่องลูก
อัญญาไอวาลำลำสิ โอ้แย่งกันอะ
ไม่แย่งสิ
ของมันดีใช่ไหมลูกมันต้องแย่งกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่แย่งสิคะ อันนี้ คนละซอง คืนนี้นะลูกนะเดี๋ยวนอน
เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วออกมาใช้ยิ่งทำให้หน้าใสเด้งไม่โทรมคุณปลายนะคะใช่เลยค่ะ
ใช่ เย็นๆนะเพราะว่ามันเป็นการพักผ่อนที่ดีอ่ะ
มากมาก
นอนแล้วก็แบบ
เอาจริงนะเคล็ดลับออยนะสมัยตอนที่แบบว่า จะหลอกล่อผู้ชายให้มาติดกับดักเราอะ หนึ่งในการแบบล้างเครื่องสำอางให้นะก็คือการมาร์กหน้าเธอผู้ชายนะเขาไม่เคยเข้ามาในวงการนี้เธอลองทำให้เขานะเขาจะติดใจ
จริงมันสบาย
แล้วเขาจะเลือกไม่ถูกว่าเขาจะต้องซื้ออะไรเขาต้องมาให้เรามาร์กให้เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร
แต่ถ้าเผื่อผู้ชายดูอยู่แล้วก็เลือกไม่ถูกนะครับก็คิมโรลี่
ใช่ค่ะผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะจ๊ะ
ใช่ใช่คิมโรลี่ตัวนี้ ดีมาก
แฟนคลับที่ลาวเยอะเลยคุณรุจิรานะคะ
เอาจริงเหรอจริงดิ
ฉันจองตั๋วเครื่องบินแล้วนะ ไปลาวรอสักครู่
เธอมาพูดอย่างเงี้ยคือขาเที่ยวเนี่ยคือเจ้คนนี้กับเจ้กับคุณมาดามเอ็ม
เราก็อยากไปเนาะ
ใช่เอายังไม่เคยไปเลยหลวงพระ
ป้านุชก็ไป
ไปหลวง
บาง
ป้า
พระบาง
เอาอยากจะไปไหว้พระวัดเขาสวยๆที่เป็นทองอ่ะ
นุชก็ขาเที่ยว
ใช่
ที่นี่ขาเที่ยวหมดแหละมีเธอแหละ
อันนี้พม่าเธอ
ฉันเหนื่อยไงเวลาฉันไปไหนแต่ละที่ฉันเหนื่อย
ไอ้ภูเขาทองคำพม่าเธอผิดประเทศแล้ว
มาเอาเห็นแอปเปิลไปอ่ะเขาไปที่วัดอะไรไม่รู้ที่เป็นสีทองทองเต็มเลยอ่ะ
เหรอ เหรอไม่ใช่พม่าเหรอ
ไม่ได้เขาไม่ได้ไปลาวอ่ะเคี้ยวแล้วเนี่ยเคี้ยวแล้วไม่ได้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 
เอาว่าถ้าจะไปต้องถามแอปเปิลว่าวัดชื่ออะไร
ไม่เอาไม่เล่นแล้วเอา
อ้าวเหรอ มีเหรอลาวชื่ออะไรวะ
พวกเธอก็ซื้อกันเยอะๆฉันจะได้มีตังค์เอาไปเที่ยวที่ลาวเพราะไม่มีใครจ้างฉันฉันต้องซื้อตั๋วไป
จริงค่ะทำให้ เออใช่สิ
เฮ้ย
เอง
อ่ะ
อินแขวนนะอินแขวนอยู่ไหน
คุณลูกค้าชาวลาวจ๋าแม่สาว
อ้าวพม่าอีก
เอ้ยเขาเรียกว่าไงนะแม่
ฮะ
ผู้หญิงลาวเขาเรียกว่าอะไร
แม่ทิพย์ อ๋อ
แม่หญิง
อ๋อแม่หญิง
เออ
แม่หญิงชาวลาวจ้าสามารถสั่งคิมโรรี่ได้นะ
อืม
ถ้าเผื่อฉันได้ยอดฉันก็จะได้โควต้าในการไปลาว
<laughs> นี่พูดเหมือนกับว่าเรามาขายไลฟ์ขายของเหมือนแบบว่าได้ตังค์ว่ะเออไม่ใช่นะ
ของตัวเอง ไม่เผื่อว่าเฮียกับเฝ้าเขาจะเพิ่มค่าตัวให้ฉัน ฉันจะได้มีตังค์
มีคุณเข้ามาตอบว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะไม่มีสารอันตรายก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวค่ะคุณบุญสุตานะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ใช้ได้เลยค่ะใช้ได้ใช้ได้
เราไปอย่างนี้ดีกว่านะ
อ่ะลูกอ่ะ
แฟนคลับจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะคุณหนิงหนิงนะคะ
อือหือ
คุณตอนนี้คุณปู่กับคุณย่าอยู่สวิตถ้าเจอคุณปู่กับคุณย่าก็ทักทายได้นะจ๊ะ
ใช่ตอนนี้คุณ ปู่ปู่ย่าย่าอยู่สวิตอยู่ เยอรมันอยู่เยอรมันหรือสวิตไม่รู้ไม่แน่ใจ
คุณปู่กับคุณย่าตอนนี้ไปเที่ยว
ตอนนี้น่าจะไปสวิตก่อนนะแล้วค่อยกลับมาเยอรมัน
กับอาโบ ส แล้วก็ไปเที่ยวกับน้องหมอออยคือเหมือนไปฮันนีมูนแหละเนอะน้องหมอออยอ่ะนางเพิ่งแต่งงานกับชาวเยอรมันแล้วนางก็คือไปท่องเที่ยวอยู่
แต่ตอนนี้ฝรั่งเศสน่ากลัวมากแม่ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไป
ฝรั่งเศสมีอะไรเหรอ
เผาเผากันแบบ
อ๋อเหรอ
เอาอีกแล้ว ไม่น่านะแม่ไม่น่าจะไปฝรั่ง
ถูกรางวัลที่หนึ่งจะจ้างครอบครัวนี้เลยค่ะชอบมาก
ขอให้ถูกเลยค่ะทุกวันนี้
เธอซื้อเลขอะไรก่อนเธอซื้อเลขอะไร
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบใหญ่แบบแจ็คพอตแบบโอ้โหทั้งคนทั้งประเทศอิจฉา
5ใบ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเดี๋ยวฉันจำไว้ก่อน
คุณสุดาพรเป็นแม่หญิงลาว
อ่ะ
อ๋อแม่หญิงลาวสวัสดีอะไรนะ
สบายดี
สบายดี
อ๋อสบายดี
โอ๊ยไม่ได้ไปแล้วแหละอย่างเงี้ย
ไม่ต้องป้าปุ๊กไปนะเธอถ้าเธอถูกหวยคนนี้ไม่ต้องให้ไปนะ
สบายด
มาแต่ว่าเขาต้องไปกับน้อง
ี
ไปเถอะ
อัญญานะสวัสดีค่ะ
สบายดี
ให้น้องทักทายเป็นภาษาลาวดีกว่าสบายดีพี่ทีมาทักทายให้ป้าเอ็มหน่อยสบายดีพูดแล้วลูก
สบายดี
สบายดีคะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยน่ารักน้องพี พ่อพี่จ๋าพ่อพี่พูดกับหมามีหน่อยสบายดีครับ สบายดีครับ
น้องพีมาเร็วเร็ว
ไม่ต้องเก็บเบอร์
เดี๋ยวพี่บอกว่าน้องพีไม่สบาย
สบายดี
สวัสดี
เออสบายดี
น้องพีสบายดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
ฮะ
วันนี้ทานน้ำพริกแล้วอร่อยมากอ่ะน้ำพริกของเรานะคะเลอเลิศ
ไหนไหนถึงไหน
เลิศเลอที่สุดใน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มหก
อ๋อฉันก็ชิมแล้วนะ
นี่
อกไก่เลิศนะ
อกไก่เลิศ
โอไก่ดีนะกับ
น้องพีน้องพีทำไม
นี่เอาจะบอกให้นะอกไก่อะเรา
กรอบ
ไม่เอานี่หรอแม่
ไม่ได้มากันแบบวิญญาณไก่นะเธอเห็นตรงนี้ไหม
ฉันปวดฉี่
เนื้อไก่อกไก่ล้วนนะจ๊ะ
ฉันขอไปฉี่
60%นะคะ
ปนุษปนุษปนุษเช็ดขี้มูกเช็ดขี้มูกน้องพีดิ
60% เลยนะ
เออ
ขี้มูก
จริง
และคิดดูว่าอกไก่อ่ะ คือเอาไปทำให้มันแห้งอ่ะคือปริมาตรมันก็จะน้อยลงแต่ว่าเนี่ยมีในเนี้ย60%คิดดูดิ ว่าเราใช้อกไก่เยอะขนาดไหน
ใช้เยอะมากแล้วก็อันนี้นะเป็น
อร่อยจริง
นี่มันจะแห้งๆอย่างนี้นะคะ
เอ้ยเข้าห้องน้ำ
สามารถที่จะพกพาแบบ
มันไปอยู่ข้างหลังก่อน
ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศได้เลยอ่ะ
ปู่ย่าๆก็คือเอาไปก็คือรอด
เอาไป เลอเลิศนะคะอกไก่กรอบนะคะ
ตอนนี้
แล้วก็มีแซลมอนแซลมอนแซ่บอีกอันนึงเป็นแบบว่าอะไรนะพริกขิงใช่ไหม
สั่งได้ที่เลยเอฟ ใช่
เออ อันนั้นก็คือเด็ด กินแล้วมันจะกรุบกรุบกรอบๆนิดนึงแล้วมันก็จะหอมหอมเครื่องเทศ
อ่ะ เรื่องน้ำพริกไว้ส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไลน์นี้นะครับช่วยกัน มาสั่งนี้กันดีกว่า
ตอนนี้ก็คือหลังบ้านเราตอนนี้ไลน์ก็คือ รัวไม่ไหวนะคะตอนนี้ I want to order some of those spicy
คิม โรลี่ครับ จัดเลย
You want to try this, Elisa? A little bit spicy but very yummy yummy yummy. สั่งมาแล้วกินเพลินมากแต่ว่าเราก็ต้องไม่หลุดจากหมาของเรานะจ๊ะ
ไม่รู้จักมาร์กนะ
เอาน้ำพริกมาทาขนมปังปิ้งอร่อยมากค่ะ
อะ
อันนี้น้ำพริกบอกได้ทาขนมปังอ๋อแต่ก็ได้นะถ้าเธอสมมติว่าเธอทา น้ำพริกเผาก่อนแล้วเอานี้โรยนะ
เดี๋ยวรอน้ำพริกเผาฉันนะกินกับข้าว
ก็น่าจะเลิศ
โอ้ย
ฉันรอเธอมา2 ปีแล้วป้า
น้ำพริกเผาป้าปุ๊กนะอร่อยที่สุด
3 ปี
ไอ้วาไหนพูดสิคิมโรลี่
จนตอนนี้หลานพี่รุธทำแต่งหน้าไปแล้ว
คิมโรลี่ คิมโรลี่
เหรอ อ๋อใช่เตี้ยขายไปแล้ว
อ่ะคิมโรลี่
เตี้ยขายจนซื้อบ้านไป 2 หลังอ๋อไม่ใช่
คิมโรลี่ ก่อน